ใครมีเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่ปีนี้ผมยินดีรับซื้อสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเรื่องราวของนักสะสมนะครับที่มีการเล่นเหรียญกันแต่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านั้นนะครับคุณรู้ไหมฮะว่ามีเหรียญพระเศียรใหญ่ปีหนึ่งที่มีการเล่นแรงมากนะครับสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทและมีการเจอกันจริงๆครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยรัชกาลที่เก้านั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับก็จะมีนะเหรียญนะครับนะที่เป็นแบบพระเศียรเล็กและมีแบบพระเศียรใหญ่นะครับซึ่งพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่เนี่ยนะเรื่องราวเกี่ยวกับความแปลกหลายอย่างเนี่ยผมเอาลงไว้ในคลิปให้ทุกท่านลองไปดูย้อนหลังกันแล้วนะก็มีหลายอย่างมากแต่ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปีนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่ปีนี้มีราคาเล่นกันแรงครับนั่นคือเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นนะครับนะส่วนใหญ่เราจะเจอกันเป็นพระเศียรเล็กซึ่งพระเศียรเล็กเนี่ยโอ้โหเขายังไม่เล่นกันไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดคุณเจอพระเศียรใหญ่ซึ่งบอกว่าโอกาสเจอน้อยมากแต่ถามว่าเจอไหมเจอครับเพราะล่าสุดนักสะสมเล่นกันนะเหรียญหนึ่งนะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครมีนะเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะผมให้ราคาเริ่มต้นไว้ก่อนเลยอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะที่เป็นพระเศียรใหญ่ขอย้ำนะไม่ใช่เอาพระเศียรเล็กมานะต้องบอกก่อนเพราะว่านะตอนที่ผมพูดคุยกับ เอฟ ซี ในไลฟ์สดของร้านปาหนันเนี่ยนะก็มีหลายคนยังแยกไม่ออกเลยระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับคือคุณต้องเอานะเหรียญที่เป็นนะปีเดียวกันนะเป็นนะพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ชนิดราคาหนึ่งบาทรุ่นเล็กเหมือนกันนะแบบนั้นนะครับเอามาเทียบกันก่อนแล้วคุณจะแยกได้ชัดเจนเลยว่าเหรียญไหนเหรียญใหญ่เหรียญไหนเหรียญเล็กเพราะว่ามี เอฟ ซี ของเรานะครับที่ติดตามแล้วก็โวยมาครับเพราะว่าเขาเอาไปเอาเหรียญหนึ่งบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรเล็กเนี่ยไปเทียบกับเหรียญวัดพระแก้วปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะแล้วเอาไปเทียบกันนะไปเทียบกันนะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ว่าแล้วก็บอกว่าของตัวเองเป็นพระเศียรใหญ่ว่างั้นว่าอย่างนี้นะก็โหมีปัญหากับนะแอดมินของเราด่าเรายับเยินเลยนะก็แยกง่ายๆเลยนะคุณเอาหนึ่งบาทเล็กเหมือนกันมาแยกอันไหนเล็กอันไหนใหญ่นะดูออกแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ย้ำว่านะครับนะปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรเล็กนั้นไม่เอา ผมเอานะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรใหญ่ ใครมีสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางครับ ยืนยันว่ารับซื้อจริง ไม่หลอกลวงไม่จกตาแน่นอนครับ ถ้าคุณมีจริงนะครับ ถ้าคุณศึกษามาแล้วนะครับ หลายคนนะครับนะได้ศึกษากับเรานะฮะแล้วก็เขาเข้าใจครับ เอฟ ซี หลายคนเข้าใจ แต่ถ้าเกิดหลายคนเป็นมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจอาจจะโวยวายนิดนึงนะ ใครมีสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Facebook ของเรานะครับ Facebook ปาหนันนะ inbox เข้ามาหรือว่าถ้าเกิดใครทางทางไลน์นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ของเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ของเราคือแอดปาหนันแปดแปดแปดร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ